ปุริสสัพพนาม ตะ ตุมหะ อัมหะ ตะเขาไตรลิงค์ สามลิงค์ ตะเขา ปุริสสัพพนาม และตะนั้น วิเศษณสรรพนามแจกเหมือนกัน ตุมหะ คุณ ปุงลิง อิตถีลิง ตวัง ตุวัง ตุมเหโว ตวัง ตุวัง ตัง ตุมเหโว ตยา เต ตุมเหหิโว ตุยหัง ตุมหัง ตวะเต ตุมหากังโว ตยา ตุมเหหิ ตุยหัง ตุมหัง ตวะเต ตุมหากังโว ตยิ ตุมเหสุ อัมหะ ผม ปุงลิง อิตถีลิง อหัง มยังโน มัง มะมัง อัมเหโน มยา เม อัมเหหิโน ไมหัง อัมหัง มะมะ มะมัง เม อัมหากัง อัสมากังโน มยา อัมเหหิ ไมหัง อัมหัง มะมะ มะมัง เม อัมหากัง อัสมากังโน มยิ อัมเหสุ วิเศษณสรรพนามนิยม ตะนั้น ปุงลิง โส เต ตัง นัง เต เน เตนะ เตหิ ตัสสะ อัสสะ เตสัง เนสัง ตัสมา อัสมา ตัมหา เตหิ ตัสสะ อัสสะ เตสัง เนสัง ตัสมิง อัสมิง ตัมหิ เตสุ ตะนั้น อิตถีลิง สาตาตัง นังตา ตายะตาหิ ตัสสาติสสาอัสสาตาสัง ตายะตาหิ ตัสสาติสสาอัสสาตาสัง ตายังตัสสังติสสังอัสสัง ตาสุ ตะนั้นนปุงสกลิง ตังตานิ ตังนังตานิ เตนะเตหิ ตัสสะอัสสะเตสังเนสัง ตัสมาอัสมาตัมหาเตหิ ตัสสะอัสสะเตสังเนสัง ตัสมิงอัสมิงตัมหิเตสุ เอตะนั่นปุงลิง เอโส เอเต เอตัง เอนัง เอเต เอเตนะ เอเตหิ เอตัสสะ เอเตสัง เอตัสมา เอตัมหา เอเตหิ เอตัสสะ เอเตสัง เอตัสมิง เอตัมหิ เอเตสุ เอตะนั่นอิตถีลิง เอสา เอตา เอตัง เอนัง เอตา เอตายะ เอตาหิ เอตัสสา เอติสสา เอตาสัง เอตายะ เอตาหิ เอตัสสา เอติสสา เอตาสัง เอตัสสัง เอติสัง เอตาสุ เอตะนั่นนะปุงสักลิง เอตัง เอตานิ เอตัง เอนัง เอตานิ เอเตนะ เอเตหิ เอตัสสะ เอเตสัง เอตัสมา เอตัมหา เอเตหิ เอตัสสะ เอเตสัง เอตัสมิง เอตัมหิ เอเตสุ อิมะนี้ปุงลิง ให้จำสี่กับหกเหมือนนปุงสกลิง อิมานิอิตถีลิง จำสามกับห้า อะยัง อิเม อิมัง อิเม อิเมนา อะเนนะ อิเมหิ อิมัสสะ อัสสะ อิเมสัง อิมัสสมา อัสสมา อิมัมหา อิเมหิ อิมัสสะ อัสสะ อิเมสัง อิมัสสมิง อัสสมิง อิมังหิ อิเมสุ อิมะนิอิตถิลิง อะยังอิมาอิมังอิมาอิมายะอิมาหิอิมัสสาอัสสาอิมาสังอิมายะอิมาหิอิมัสสาอัสสาอิมาสังอิมิสสังอัสสังอิมาสุ อิมานินะปุงสักลิงอิทังอิมานิอิทังอิมังอิมานิอิมินาอะเนนะอิเมหิอิมัสสะอัสสะอิเมสังอิมัสสมาอัสสมาอิมะมหาอิเมหิอิมัสสะอัสสะอิเมสังอิมัสสมิงอัสสมิงอิมาหิอิเมสุ อะมุโนนปุงลิง จำสี่กับหกอะมุโนนอิถิลิงสามกับห้า อะมุอะมูอะมุงอะมู อะมุนาอะมูหิอะมุสสะอะมุโนอะมุสังอะมุสสมาอะมุมหาอะมูหิอะมุสสะอะมุโนอะมุสังอะมุสสมิงอะมุหิอะมุสุ อะมุโนนอิถิลิงอะมุอะโมอะมุงอะมูอะมุยาอะมูหิอะมุสสาอะมุสัง อะมุยาอะมูหิอะมุสสาอะมุสัง อะมุสสังอะมุสุ อะมุโนนนะปุงสักลิง อะทุงอะมุนิอะทุงอะมุนิอะมุนาอะมูหิอะมุสสะอะมุโนอะมุสังอะมุสสมาอะมุมหาอะมูหิอะมุสสะอะมุโนอะมุสังอะมุสสมิงอะมุมหิอะมุสุ